สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาออกกำลังกายนะครับ เล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ เวลาเรามาเที่ยวเนี่ยนะฮะ การออกกำลังกายนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าเรามาเที่ยวต้องการที่จะ relax นะครับ ต้องการที่สนุก ถ้าไป strict ว่าจะต้องใช้อุปกรณ์เยอะแยะมากมาย ก็คงจะเที่ยวไม่สนุกใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมเลยจะพามาออกกำลังกายนะครับ โดยการบริหารกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งวันนี้จะใช้กล้ามเนื้อในการว่ายน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ กล้ามเนื้อหัวไหล่เลยจำเป็นที่จะต้องนะครับมา มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ วันนี้นะครับจะออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์ดัมเบลลูกเบาๆนี่แหละฮะให้ดู นะครับ โดยวันนี้จะเล่นท่า side lateral นะครับ ทั้ง มุมหลายๆมุมนะครับ เริ่มแรกนะครับจะเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังก่อนนะครับ หัวไหล่ด้านหลังนะครับท่า sit up อย่างนี้เลยนะครับ ก้มลง ปึ๊บ ด้านข้างให้นะครับ จะได้เห็นการทำงานของหัวไหล่ นะครับ จากนั้น นะครับ ให้ยกดัมเบลขึ้น ขนานนะครับกับลำตัว นะครับ ไม่จำเป็นต้องยกเยอะขนาดนี้นะ เพราะว่าอย่างนี้หัวไหล่ไม่ได้ทำงานครับ ยกขึ้นมานิดเดียวครับ กดหัวไหล่ไว้แล้วยกขึ้นหนึ่ง ประมาณ15ที 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ครับ จากนั้นสลับข้างครับ 1 2 3 พยายามก้มต่ำลงนิดนึงนะครับ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ จากนั้นเราจะเล่น side lateral ไหล่ด้านข้าง 1 2 อยากให้คว่ำมือลงนิดนึงนะ 3 4 5 นะครับ 6 7 กดหัวไหล่ลงนะครับ แล้วยกขึ้นแค่นี้ 8 9 10 11 จังหวะสุดท้ายค้างไว้นิดนึง 12 นะฮะ 13 14 15 นะครับ สลับข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับพยายามรักษาลำตัวไว้12ให้นิ่งๆ13 14 15นะครับท่าต่อไปนะครับจะเป็นมุมองศาสังเกตนะครับเวลา กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้ากับหัวไหล่ด้านข้างมันจะมีระหว่างกลางเนี่ยนะฮะเป็นจุดเชื่อมนะครับเราจะเล่นท่านี้ครับ มุมนะฮะจะมาประมาณนี้1ครับเฉียงเฉียง นะครับ จะหน้าก็ไม่หน้าจะข้างก็ไม่ข้าง2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคทีนี้สับข้างนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15สุดท้ายนะครับหัวไหล่ด้านหน้าเหมือนกันครับไม่ยกหัวไหล่นะครับกดหัวไหล่ไว้แล้วยกแขนขึ้น1 2ฮะ3ดูนะครับ การทำงาน4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15สุดท้ายครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เรียบร้อยครับสำหรับการออกกำลังกายนะครับริมชายหาดของผมนะครับขอให้ enjoy กับการเที่ยวกันทุกคนนะครับวันนี้ Coach Honda ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ